ตอนนี้ เราเป็นแฟนกันแล้วนะ
อยากจะชวนมองในแง่ของพลังของความรักแล้วกันนะคะ ความรักเนี่ยมีมุมที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าหากว่าเราได้สัมผัสความรักก็จะมีองค์ประกอบในด้วยของการใส่ใจเนาะการดูแลความห่วงใยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือการที่เราเนี่ยให้ความสนใจเนาะแล้วก็คอมมิตกับข้อตกลงอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ
ขอบคุณนะ ฉันคิดมาอยู่แล้วแหละว่าแกจะช่วยฉัน แล้วเราก็จะทำมันได้ ฉันรู้ว่าเราจะทำมันได้จริงๆ
ความรักเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเนาะมันไม่ได้หมายความว่ามันจะจบเพียงแค่ในช่วงของวัยรุ่นหรือว่าในช่วงของวัยผู้ใหญ่ตอนต้นเท่านั้นนะคะ ความรักเนี่ยสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยมีพลังบางอย่างในการที่จะเผชิญหน้ากับความยากลำบาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ความรักเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกถึงความปลอดภัย
ขอบพระคุณที่เตือนครับ
เต็มที่เลยนะ อย่าให้มีอะไรต้องเสียดายล่ะ
ความปลอดภัยเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เรากล้าที่จะเผชิญกับสิ่งที่เป็นความกลัวภายในใจนะคะ ดังนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อไหร่ที่เรามีพื้นที่ปลอดภัย เมื่อไหร่ที่เรามีความรักที่มีคุณภาพอะค่ะ หรือเมื่อไหร่ที่เราได้อยู่ใกล้คนที่เรารู้สึกว่าเขารักเราอะค่ะ มันจะทำให้เราเนี่ยเผชิญหน้ากับความยากลำบาก ค่อยๆไปทีละ step step ไปด้วยกันนะคะ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากว่าเราเองไม่มั่นใจในความรักเนาะ หรือเรายังเคลือบแคลงยังสงสัยอะไรอย่างเงี้ยอยู่อะค่ะ มันอาจจะเป็นมุมหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกกังวลในความสัมพันธ์ อยากจะชวนติดตามซีรีส์เกิดแก่เจ็บโตนะคะใน EP นี้เนาะ จะได้เห็นถึงความรักนะคะ แล้วก็การแสดงออกของความรักเนี่ยของตัวละครที่อยู่ภายในเรื่องนะคะ เราจะเห็นว่าความรักอาจจะไม่ใช่เพียงแค่บอกว่ารักนะคะ แต่ว่าการแสดงออกความรู้สึกที่ส่งผ่านด้วยความจริงใจนะคะ จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยสัมผัสได้ถึงความรักที่แท้จริงนะคะ ความรักเป็นสิ่งสวยงามค่ะ อยากจะให้ลองติดตามชมกันดูนะ